อัลเลลูยา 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 จงขับร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยสิ่งสุนใจ เพราะพระองค์ นั้นทรงยิ่งใหญ่ เชิญร่วมกันร้องเพลง อัลเลลูยา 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 อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้น ศิษย์ทั้งเจ็ดสิบสองคน กลับมาด้วยความชื่นชมยินดี ทูลพระเยซูเจ้าว่า พระเจ้าข้า แม้แต่ปีศาจก็ยังอ่อนน้อมต่อเรา เดชะพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสตอบว่า เราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ จงฟังเถิด เราให้อำนาจแก่ท่านที่จะเหยียบงูและแมงป่อง มีอำนาจเหนือกำลังทุกอย่างของศัตรู ไม่มีอะไรจะทำร้ายท่านได้ อย่าชื่นชมยินดีที่ปีศาจอ่อนน้อมต่อท่าน แต่จงชื่นชมยินดีมากกว่า ที่ชื่อของท่าน จารึกไว้ในสวรรค์แล้ว ในเวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงปลาบปลื้มพระทัย เดชะพระจิตเจ้า ตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ข้าพเจ้าสรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ทรงปิดบังเรื่องเหล่านี้ จากบรรดาผู้มีปรีชาและรอบรู้ แต่ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้ต่ำต้อย ถูกแล้วพระบิดาเจ้าข้า พระองค์พอพระทัยเช่นนั้น พระบิดาทรงมอบทุกสิ่งแก่ข้าพเจ้า ไม่มีใครรู้ว่าพระบุตรเป็นใครนอกจากพระบิดา และไม่มีใครรู้ว่าพระบิดาเป็นใครนอกจากพระบุตร และผู้ที่พระบุตรทรงเปิดเผยให้รู้ แล้วพระองค์ทรงหันพระพักตร์ไปยังบรรดาศิษย์ ตรัสกับเขาโดยเฉพาะ ในตาของท่านเป็นสุข ที่มองเห็นสิ่งต่างๆที่ท่านเห็น เราบอกท่านทั้งหลายว่า ประกาศกและกษัตริย์จำนวนมาก ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านได้เห็น แต่ก็ไม่ได้เห็น ปรารถนาจะได้ฟังสิ่งที่ท่านได้ฟัง แต่ก็ไม่ได้ฟัง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
ดา พ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพี่น้องผู้สูงอายุทุกคน วันนี้เป็นวันชุมนุมผู้สูงอายุในมิสซังของเรา พ่อก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจ ที่เห็นพวกเรามารวมกัน แม้ไม่ได้มาหมด เรามีชมรมผู้สูงอายุประมาณสามสิบวัด ยังมีอีกหลายวัดที่ รอ รอการตั้งกลุ่ม เพิ่มขึ้นมา วันนี้ก็มี คุณพ่อ มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับเรา จากหลายวัด และปีนี้ก็เราใช้วัดช้างมิ่งเป็น ศูนย์กลางของการจัดงานชุมนุมผู้สูงอายุนะ ก็ต้องขอบใจ บรรดาสภาภิบาลวัดกรรมการวัด พ่อเจ้าวัดพ่อสุดใจ พ่อไพศาลปีเตอร์นะที่ช่วยกันเตรียมงานทุกอย่างนะ วันนี้งานของเราเลยเรียบร้อยมากนะ พี่น้อง พ่อดูการแสดงของพวกเราแล้วพ่อก็ม่วนนำเด้อ มีความสุขโดยเฉพาะบรรดา คณะ นักแสดงบนเวทีทั้งหลาย พ่อดูแล้วพวกเราแข็งแรงมาก นะ บางรายการก็ย้อนยุคเป็นสาวลำวงก็มีเออ แต่สรุปแล้วก็ไม่มีใครเป็นลมนะ ดูพวกเราแสดงแล้วแข็งแรงมาก ก็ขอให้พวกเราดูแลสุขภาพตนเองแต่ให้เรา แข็งแรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ในโอกาสที่เรามารวมกันพ่อคิดถึงผู้สูงอายุในพระคัมภีร์ เช่นเรารู้จักในพระคัมภีร์พระธรรมใหม่เราก็ได้ยินชื่อ นักบุญอันนาและโยอากิม ซึ่งเป็น พ่อแม่ของพระนางมารีและมีหลานคือพระเยซูเจ้า ก็ถือว่าเป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ที่มี นักบุญอันนาและยอกิมเป็นตัวอย่างผู้สูงอายุ เราได้ยินชื่อ ผู้เฒ่าซิเมออนและนางอันนา ที่ สวดภาวนาในพระวิหารและก็รอ เมื่อไร องค์พระผู้ไทยจะมาอยากจะเห็นเหลือเกิน รอคอยองค์พระผู้ไทย แต่ถ้าเป็นในพระคัมภีร์พระธรรมเก่า เราก็ได้ยินชื่ออับราฮัมและนางซารา ที่ สวดภาวนาและก็รอคอย คำสัญญาของพระเจ้าที่จะให้มีลูก จะให้มีดินแดนของตนเอง ต่อจากอับราฮัมเราก็ได้ยินชื่อ ของอิสอัค ที่อวยพรลูกชาย นะ อวยพร ยากอบนะแทนที่จะอวยพรเอซาว เขาถือว่าพรของพ่อ ที่ชราแล้วสำคัญมาก ก็เหมือนกับ พวกเรานี่แหละ เวลาที่ ประสบการณ์ความรู้สึกของพ่อนะ เวลาที่บรรดาผู้เฒ่าผู้แก่พูดกับพ่อว่า ขอให้พระคุณเจ้า อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงเด้อโอ้พ่อเราชอบมากเลย ทำไมพ่อชอบคำอวยพรจากผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะถือว่าคำอวยพรของพี่น้อง เป็นคำอวยพรที่ ศักดิ์สิทธิ์ประเสริฐเพราะพวกเราเป็นผู้สูงอายุแล้ว นะพ่อยัง อายุไม่มากเท่ากับพวกเรานะ เราได้ยินชื่อยากอบ มีลูกสิบสองคน แล้วยากอบก็ มีความเชื่อต่อพระเป็นเจ้าเหมือน เหมือนอับราฮัมเหมือนอิสอัคนั่นแหละซึ่งเป็น ครอบครัวเดียวกัน แล้วยากอบก็ สูญเสียลูกคือยอเซฟ นึกว่ายอเซฟตายแล้ว แต่ยากอบก็รอคอย รอคอยยังมีความหวังอยู่ว่ายอเซฟยังไม่ตายลูกชายของตัวเอง นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราจะเห็นว่าในพระคัมภีร์ก็มีชื่อผู้สูงอายุมากมาย ที่เราเห็น แล้วเรารู้สึกว่าเราได้ตัวอย่างจากพวกเขา ตัวอย่างอันที่หนึ่งที่พ่อเห็นผู้สูงอายุในพระคัมภีร์ ก็คือ เป็นผู้ที่มีความหวัง มีความหวังในพระสัญญาของพระ พวกเราทุกคนก็เหมือนกัน พวกเราก็เป็นผู้ที่ เป็นผู้จาริกแห่งความหวัง นะปีนี้เป็นปีศักดิ์สิทธิ์พระสันตะปาปาฟรังซิสที่จากไปแล้ว พระองค์ได้ให้คติพจน์ปีศักดิ์สิทธิ์ว่าบรรดาผู้จาริกแห่งความหวัง พวกเราทุกคนเป็นผู้ที่เดินทางเป็นผู้จาริกและเป็นผู้จาริกที่มีความเชื่อ มีความหวังในพระเป็นเจ้า เป็นต้น พวกเราที่หมั่นสวดภาวนา หมั่นไปวัด เป็นตัวอย่างในความเชื่อให้กับลูกหลาน อันนั้นแหละ เราเป็นผู้จาริกแห่งความหวัง เรามีความหวังในพระเป็นเจ้าและที่สำคัญที่สุด ก็คือเรามีความหวังในชีวิตนิรันดร เรามีความหวังในเมืองสวรรค์ เราเดินทาง เราเดินทางไปไหน เราเดินทางจากโลกนี้เพื่อไปสวรรค์ไปพบพระเป็นเจ้า อีกประการหนึ่งก็คือพวกเราผู้สูงอายุเป็นผู้ที่ไม่ใช่คอยรับ แต่เป็นผู้ให้ ไม่ใช่ว่าเราคอยรับจากลูกหลานดูแลเราเท่านั้น แต่เราเป็นผู้ให้ด้วย ก็คือเราให้กำลังใจแก่ลูกหลาน บางทีลูกหลานมีปัญหา เขาอาจจะเดินยังไม่แข็งแรง เช่นเพิ่งแต่งงานใหม่ ชีวิตครอบครัวยังบ่แข็งแรง บางทีก็มาปรึกษาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เราเป็นผู้ให้คำแนะนำ เราเป็นผู้ให้กำลังใจ ให้ตัวอย่างแก่พวกเขา เพราะฉะนั้นพ่ออยากให้พวกเราได้ภูมิใจนะ ภูมิใจว่าพวกเราไม่ใช่เป็นผู้รับเท่านั้นนะ แต่พวกเราเป็นผู้ให้ด้วย เป็นต้นให้กำลังใจ ให้แบบอย่างแก่ลูกหลานของเรา ดังนั้นโอกาสที่เรามารวมกันในวันนี้ พ่อก็ขอให้พวกเราทุกคนได้มีความเข้มแข็งทั้งกายและใจ และให้จิตใจของเรามีความเชื่อ มีความมีความหวังในพระพรของพระเสมอนะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคน